สิบห้าค่ำเดือนสอง ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันพระสุดท้ายในรอบปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวานนี้เราก็มีการถวายกองทานนะคะ ไม่ใช่วันพระ แล้วก็ไม่ใช่วันอาทิตย์ แต่เป็นวันที่เราระลึกถึงพระคุณของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เราจัดพิธีข้างล่างค่ะ อาจจะไม่ได้อัด อัด อัดเสียงเอาไว้นะคะ แล้วเราก็เลยคุยกันต่อไปว่า เอ่อ เมื่อวานนี้เราคุยกันถึง สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ยนะคะ ของทุกๆปีเนี่ย เราระลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วเราก็จะ เล่าเรื่องในประวัติศาสตร์ ในพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน แต่ว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนั้น มหาศาลมาก ไม่สามารถที่จะพูดจบภายในระยะเวลาสั้นๆ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ ในแต่ละปีเราก็จะแบ่งพูดเป็นจุดๆ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องศึกบางแก้ว ขอโทษศึกบางกุ้งค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะไม่ได้ ไม่ได้คุ้น กับศึกบางกุ้ง หลวงแม่ก็ตั้งข้อสังเกตนะว่าทำไมในหนังสือเรียนของเรานะคะ เมื่อพูดถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยไม่พูดถึงศึกบางกุ้ง ถ้าศึกษาในประวัติศาสตร์ละเอียดขึ้นนะคะ จะพบว่าศึกบางกุ้งมีเอกลักษณ์ของตัวเองมากมากนะคะ ที่สะดุดใจหลวงแม่ก็คือว่า ทัพที่ออกมาต่อสู้กับพม่าเนี่ย เป็นกำลังของทหารจีนที่สวามิภักดิ์กับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่หลวงแม่ตั้งข้อสังเกต ประเด็นที่สองที่สำคัญที่เมื่อวานนี้ดอกเตอร์กาญจนาเล่าให้เราฟังก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยทัพ ทัพหลวงเนี่ยนะคะจะตั้งรับ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พระองค์ท่านนำทัพออกมารับศึกที่เข้าโจมตีบ้าน บ้านเมืองเราที่ศึกบางกุ้งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า ค่าย ค่ายบางกุ้งซึ่งกำลังทหารเป็นกำลังจีน ถูกล้อมโดยกำลังพม่า ถูกล้อมอยู่นานพอพอสมควรทีเดียวจะแตกไม่แตกแหล่เนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะเสด็จมาเองเสด็จมาเองโดยทางเรือเรือของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะมีพลพลทหารเพียงสามร้อยนาย มามืดๆนะคะมาโผล่ก็คือ จะจะเช้าแล้วประมาณนั้นทหารพม่าโดยที่เป็นเจ้าทวายเนี่ยนะคะเจ้าทวายไม่ ไม่นึกไม่นึกเพราะไม่ใช่วิสัยไม่ใช่วิสัยของของกองทัพไทยที่จะออกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นจึงพลาดท่าในขณะที่พม่าล้อมค่ายบางกุ้ง ข้างในเป็นทหารจีนที่สวามิภักดิ์กับพระเจ้าตากสินข้างนอกเป็นกำลังของ กำลังของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ยกขึ้นมาเองตกลงพม่าเป็นไงคะ พม่าถูกหนีบเป็นแซนด์วิชอยู่ตรงกลางนะคะในลักษณะนี้ แน่นอนที่สุดต้องพ่ายต้องพ่ายกับกับทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะเมื่อวานนี้เราคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วเราก็เลยคุยกันต่อไปว่าเออเออเราจะจัดทัวร์นะเราจะจัดทัวร์ไปค่ายบางกุ้งแล้วก็ ค่ายบางแก้วด้วยนะคะเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ย้อนรอยประวัติศาสตร์ขึ้นไป ในสมัย ของพระเจ้ากรุงธนบุรีซึ่งไม่ห่างจากเราเลยค่ะนั่นก็คือก่อนรัชกาลที่หนึ่ง สองร้อย สองร้อยห้าสิบสามปีสองร้อยห้าสิบสามปีเท่านั้นเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันเมื่อวานเป็นเรื่องที่คุยกันเมื่อวานเล่าให้ญาติโยมฟังเพื่อให้เกิด ความสนใจอยากรู้อยากติดตามเป็นการอ่อยเหยื่อภาษาชาวบ้านก็เรียกเป็นการอ่อยเหยื่อ วันนี้ที่หลวงแม่ตั้งใจที่จะ พูดถึง พูดถึงก็คือเมื่อสองวันก่อนที่ผ่านมานะคะ หลวงพี่ท่านอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็ท่านก็อ่าน การปฏิบัติธรรมกายในกายกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอ่านไปอย่างนั้นอ่ะหลวงแม่ก็เอ๊ะแล้วหลวงพี่ท่านรู้ว่าเปล่าเนี่ยว่ากายในกายมันแปลว่าอะไรนะลองพิจารณาคำนี้คำเดียวค่ะกายในกาย ไม่ใช่คำนี้คำเดียว phrase วลีวลีนี้วลีเดียวนะคะกายในกายเนี่ยเรามองยังไง มองยังไงในกายในกาย ทำความเข้าใจในกาย ลึกลงไปลึกซึ้งมากขึ้นกว่า just กว่าลำพังจะพูดถึงเรื่องกายกายก็คือรูปที่นั่งอยู่เนี่ยแหละทุกคนมีกาย กายในกาย กายเนี้ย ประกอบด้วยอะไร กายนี้เราสัมผัสได้ไหมสัมผัสได้ แต่ว่าไม่ใช่จะเห็นได้ทุกอย่างนะ ไม่ใช่จะเห็นได้ทุกอย่าง กายของเราเองนะเราเห็นได้ทุกอย่างไหม เห็นได้ทุกอย่างไหมหลวงพี่เห็นลูกตาหลวงพี่ไหม เออ อย่าไปพูดถึงขนตาเลย ลูกตาที่เราเห็นน่ะเราเห็นคนอื่นหมดนะแต่เราไม่เห็นตัวเองอะคะเราไม่เห็นลูกตาตัวเองนอกจากว่าพี่จะส่องกระจกแล้วก็มองภาพสะท้อนของตา ถูกไหม ตาที่เราเห็นน่ะตาของเราที่เราเห็นน่ะเป็นเพียงภาพสะท้อนของตาไม่ใช่ตาของเราที่เราเห็นคนอื่น คนอื่นเห็นตาเราค่ะแต่เราไม่เห็นตาของเราเองเราจะเห็นตาของเราเองได้ก็ต่อเมื่อเรามองจากภาพสะท้อนเคยคิดไหม เคยคิดไหมโอ้ยนะจังงังเลยรู้อย่างอื่นหมดนะเห็นอย่างอื่นหมดตายตายตาของเราเองเนี่ยไม่เคยเห็น เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกระจกนะ กระจกที่จะสะท้อนนั่นนะคะมันกระจกกระจกมันมันใสสะอาดมากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นกระจกขุ่นๆเราก็เห็นตาเราขุ่นๆนะแต่ความจริงแล้วตาเราอาจจะไม่ได้ขุ่น มองลงไปในกายนี้ กายนี้เขาบอกว่าประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ถ้าเป็นถ้าเป็นของฮินดูจะบอกว่าธาตุทั้งห้านะคะเอาอากาศเข้ามาด้วยนับอากาศด้วย ธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟนี่ก็ท่องกันนะหลวงแม่คิดว่าเรารู้จักกายว่ากายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ไม่ได้รู้จริงๆนะรู้โดยสัญญา การท่องจำ ท่องจำเอา ดินน้ำลมไฟ ไฟน้ำลมดิน แล้วเราเห็นอะไรในดินน้ำลมไฟเนี่ย ดินน้ำลมไฟนะตรงไหนเป็นดินหลวงพี่หวานตรงไหนเป็นดินคะ ฮะ ตรงไหนของพี่ชี้ที่ตรงไหนเป็นดิน นี่ดินทั้งนั้นอันนี้เนี่ยเนี่ยแต่ดินทั้งนั้นนะคะสลายคลายคืนแล้วก็เป็นดินหมดนะ แต่ว่าในร่างกายของเราเนี่ยธาตุน้ำเยอะ ธาตุน้ำเยอะนะธาตุน้ำเยอะ เพราะไหนอะน้ำตรงไหนที่จะเห็นน้ำ นะ นี่พูดนั่นแหละน้ำลายกระเด็นเนี่ยนะน้ำนะมา น้ำลายกระเด็นเนี่ยละอะไรโควิดเนี่ยโควิดก็ติดที่น้ำลายนี่แหละน้ำลายกระเด็นเนี่ยเพราะฉะนั้นโอ้จังนี้สมัยใหม่นะเดี๋ยวต้องบอกพี่พี่มุกพี่มุกเขามีมีไอ้สกรีนกั้นอย่างเงี้ยนะที่เวลาที่เราขายของข้างล่างนะเออควรจะมากั้นให้หลวงแม่ควรจะมากั้นให้หลวงแม่จะได้ทันสมัย น้ำไม่ต้องมองไกลตัวเมื่อกี้หลวงแม่ก็นั่งเช็ดเช็ดเช็ดตาป้อยไปป้อยเพราะรู้สึกระคายเคืองอะไรออกมาที่เช็ดออกมาเนี่ยน้ำตาล่ะน้ำตาทวารทวารตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะ ตาหูจมูกลิ้นกายนะ มีน้ำทั้งนั้น มีน้ำทั้งนั้น ขี้หูขี้หูอาจจะไม่ค่อยเป็นน้ำเยอะอาจจะเป็นธาตุดินเยอะธาตุดินเยอะแล้วแต่เป็นขี้หูขี้หูเหลวๆเขาเรียกขี้หูอะไร ฮะขี้หูเหลวๆเขาเรียกขี้หูอะไร อะขี้หูเปียกขี้หูเปียกก็มีธาตุน้ำเยอะกว่าธาตุดินนะถ้าหากขี้หูแห้งๆก็จะเป็นธาตุดินมากกว่าธาตุน้ำที่ตัวเราเนี่ย แม้กระทั่งหยาบๆนะไม่ได้มองลึกซึ้งเราก็ไม่ค่อยได้พิจารณาโอ้เรามองไปเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ละเอียดขึ้นไปอีก อันนี้พระพุทธเจ้าให้มองเนี่ยนะ คือลม ลมน่ะละเอียดแล้วสำคัญที่สุดเลย เอาทำไมบอกสำคัญที่สุดนี่ดินเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยดินจับได้เนี่ยจับได้ต้องได้เนี่ย บอกว่าธาตุลมสำคัญที่สุดก็ลองไม่มีลมสิเป็นยังไงตายเดี้ยงเลย ตายเลยนะคะถ้าไม่มีลม เออพิจารณาลมพิจารณากายต้องมาพิจารณาลมโอ้ ลมเนี่ยมันมีลมหายใจเข้าออกแล้วพิจารณายังไงต่อไป จากกายในกายนะคะสามารถจะทำให้เป็นธรรมในธรรมได้เลย คือพิจารณาว่าโอ้ มันมีลมเข้ามันมีลมออกการอิงอาศัยกันของลมเข้าลมออกนี้เขาเรียกว่าทวิธรรม ทวิธรรมนี้มันอยู่ตามลำพังของมันไม่ได้ทวิธรรมนี้อะไรก็ตามที่เป็นคู่มันอยู่ของมันเองไม่ได้มันอิงอาศัยกันเพราะมันอิงอาศัยกันมันจึงเป็นอนิจจา อนิจจังใช่ไหมอนิจจตาลักษณะความไม่เที่ยงปรากฏ ปรากฏชัดกับเราเรากำลังดูกายในกายเมื่อกี้นะมันกลายเป็นธรรมในธรรม ฮะเห็นธรรมในธรรมโอ้ความไม่เที่ยงของลมนี้เป็นทวิธรรมอะไรก็ตามที่เป็นทวิธรรมมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงเพราะมันอิงอาศัยกันอย่างนี้ พี่เห็นไหมถ้าพี่พอพิจารณาอย่างนี้พี่ทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะเคลื่อนเข้ามาอย่างนี้ไปสู่ธรรมในธรรมเลยจะเข้าใจธรรมะ กายในกายนะ กายในกายกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟอย่างนี้ ธาตุดินน้ำลมไฟนี้ ที่ตัวเราเนี่ย แล้วมันสัมพันธ์อะไรกับมหาภูตธาตุข้างนอก สัมพันธ์ไหม สัมพันธ์ไหมมันเกี่ยวโยงกันไหม ลมข้างนอกกับลมข้างในเกี่ยวโยงกันไหม เกี่ยวโยงกันตลอดเวลาแต่ว่าเราไปสมมุติเอาว่าขณะที่เป็นเรายืนอยู่เนี่ยนี่คือกายของฉัน ราวกับว่ากายของฉันเนี่ยไม่สัมพันธ์อะไรเลยกับมหาภูตธาตุข้างนอกแท้ที่จริงแล้วกายเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ยคือ ธาตุทั้งสี่เนี่ยธาตุทั้งสี่นี่มันเป็นของใครมันเป็นของมหาภูตธาตุข้างนอกเราขอยืมมาชั่วคราวนี่นะ เราขอยืมมาชั่วคราวขอยืมมาที่ต่างเป็นตัวเราขอยืมมาใช้สักแปดสิบปี เก้าสิบปีโอ้หลวงพ่อวิริยังหลวงปู่วิริยังอยู่ถึงร้อยนะอยู่ถึงร้อยปีขอยืมมานานหน่อยหลวงปู่อาจจะต้องเสียดอกเบี้ยเยอะหน่อย พูดเล่นนะคะไม่พูดเล่นกับหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่จะ เขกหัวเรา เราเข้าใจอย่างนี้นะคะเข้าใจกายในกายในลักษณะนี้มันค่อยๆละเมียดขึ้นค่อยๆละเอียดขึ้นค่อยๆละเอียดขึ้น เข้าไปสู่การปฏิบัติที่เราดูลมดูลมเข้าดูลมออก ดูลมเข้าดูลมออกดูลมแล้วเราก็เพลินตามลมเข้าตามลมออกตามลมเข้าตามลมออกเลยไม่สามารถที่จะยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้นไปสู่ วิปัสสนา วิปัสสนาภูมิเราเพียงแต่วิ่งตามเข้าวิ่งตามออกวิ่งตามเข้าวิ่งตามออก มันก็นิ่งอยู่ระดับหนึ่งนะแต่มันไม่ไปไหน มันไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นหลวงปู่หลวงปู่หลวงพ่อบางรูปท่านถึงได้บอกว่าสมถะนั่นน่ะ มันโง่ มันโง่เพราะมันมัวแต่วิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยนะลมวิ่งเข้าลมวิ่งออกลมวิ่งเข้าลมวิ่งออกเพียงนี้ไม่ได้ไปมากกว่านี้แต่ถ้าจะยกระดับจิตของเราให้สู่วิปัสสนาภูมิเราก็จะทำความเข้าใจว่าอ๋อที่มันเข้าแล้วมันต้องมีออกนะ มันไม่มีเข้าเข้าเข้าไม่มี ธรรมะปรากฏว่าการมีเข้าและมีออกนี้มันอิงอาศัยกันและการหายใจเข้า เราก็หยุดหยุดหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกแล้วก็หยุดหายใจออกแล้วก็หายใจเข้าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนนั่นคือการ จบ จบหายใจเข้า เกิดหายใจออก หายใจออกจบก็เป็นหายใจเข้า จบนั้นคืออะไร ถ้าเป็นชีวิต พูดถึงชีวิตยาวนี้นะชีวิตนั้นก็คือตายการจบของลมหายใจ จริงๆแล้วก็คือการตายของลมหายใจ การตายของลมหายใจเข้าการตายของลมหายใจออกแต่เนื่องจากมันมีหายใจเข้าหายใจออกเราก็เลยเพ้อพกไปว่า ทึกทักเอาว่าอารมณ์หายใจเข้าแล้วมันก็ต้องมีลมหายใจออกแต่จริงๆแล้วมันกำลังปรากฏกับเรานะธรรมะกำลังปรากฏกับเราซื่อๆกับลมหายใจของเรานี่เลยแต่เราไม่มองเราไม่มองเราไปทึกทักเอาว่ามันมีลมหายใจเข้าแล้วมันมีลมหายใจออก เราก็เลยไม่สามารถที่จะได้ธรรมะ อันเนื่องจากลมหายใจของเราเพราะฉะนั้นบอกว่าให้ไปฝึกจิตมาฝึกจิตไม่ได้ฝึกอะไร ไอ้ดูลมดูลมแล้วดูอะไร ดูตรงนี้แหละนะคะดูตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดถึงกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรมถ้าเราปฏิบัติอย่างละเอียดแล้วนะคะมันจะเชื่อมโยงกันไปโดยอัตโนมัติแต่ทีนี้เอากายในกายก่อนเอากายในกายก่อนเห็นธาตุทั้งสี่หรือยังเห็นธาตุทั้งสี่ที่มันเชื่อมโยงกับมหาภูตธาตุข้างนอกหรือยังเห็นหรือยังว่าธาตุที่เป็น ประกอบขึ้นเป็นตัวเราเนี่ยมันเป็นสมมุติ มันติดต่างมันสมมุติเป็นตัวเราเพียงชั่วขณะหนึ่งไปเมื่อไหร่ก็จะไม่รู้เนี่ยนะ ไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมเอมานั่งมองเนี่ยเด็กลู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 กวัดนี่ก็ก็มองหลวงแม่ว่าหลวงแม่น่ะต้องไปก่อนนั่นแหละเพราะแก่ที่สุด เปล่า เปล่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่าคิดเช่นนั้นเพราะว่ามันไม่รู้จริงๆแล้วมันไม่รู้นะคะจริงๆแล้วมันไม่รู้จริงๆเวทนาในเวทนาดูเวทนาในเวทนา เจ็บเท้าเนี่ยหลวงแม่เจ็บเท้า ตื่นขึ้นมาก็เจ็บเลยพี่ทันทีที่ตื่นก็เจ็บตอนนอนอยู่เจ็บไหม มันไม่ที่มันไม่รู้สึกเจ็บเพราะจิตมันไม่ไปรับ จิตมันไม่ไปรับในระหว่างที่เจ็บเท้าเราก็กินยาเจ็บเท้าไปก่อนนะเสร็จแล้วมันก็มี เจ็บอย่างอื่นแทรกเข้ามาไอ้เจ็บอย่างอื่นนะมันแปลกไปใจมันก็เลยไปจดจ่ออยู่ที่เจ็บอันนู้น ไอ้เจ็บที่เท้านั่นมันอยู่ไหม มันไม่อยู่ค่ะเพราะจิตมันไปมองที่นั่นนี้ จิตเนี่ยเออลักษณะจิตลักษณะจิตอัศจรรย์อยู่จิตเนี่ยค่ะสามารถจะรับรู้ได้ทีละหนึ่ง อย่ามาสับสนวุ่นวายกับจิตนะจิตจะรับรู้ได้ทีละหนึ่งขณะที่รับรู้ว่าเจ็บเท้ามันก็เจ็บเท้าวะล่ะ เวลานี้เจ็บเท้าไหมเวลานี้ไม่เจ็บเท้าเพราะอะไรเพราะจิตมันกำลังพูดอยู่กับลูกจิตมันไปสนใจเรื่องราวที่กำลังคุยอยู่กับลูกเนี่ยก็เลยทำเหมือนกับไม่เดือดร้อนกับเท้านะแต่พอหยุดพูดปั๊บเจ็บไหม <laughs> จิตมันไปรับรู้อีกแล้วพอหยุดพูดปั๊บเจ็บอีกเลยนะคะเจ็บเท้าอีกเลย มันเป็นปรากฏการณ์ของการที่จิตไปรับรู้เพราะฉะนั้นหลวงปู่ดูลจึงถาม ท่าน ท่านยันตระค่ะสมัยที่ท่านยันตระท่านยังยัง มีชื่อเสียงอยู่เนี่ยนะคะท่านคลานเข้าไปหาหลวงปู่ดูลและถามหลวงปู่ดูลว่าหลวงปู่ดูลยังยังมีเวทนาไหม มีเวทนาไหมท่านบอกว่ามีแต่ไม่เอาคืออย่างนี้เลยมีแต่ไม่เอา <coughs> เพราะฉะนั้นการฝึกจิตนะคะการฝึกจิต เขาเรียกว่าแยกจิตกับกายเนี่ยจริงๆแล้ว กายเนี่ยมันไม่ได้เจ็บนะ กายมันไม่ได้เจ็บอะค่ะ มันมีสมมุติเรามีบาดแผลมีบาดแผลเบ้อเร่อเลยสมมุตินะคะมีบาดแผลเบ้อเร่อเลยลักษณะบาดแผลมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยโดนมีดบาดเนี่ยมีดบาดที่ขาสมมุตินะคะมีดบาดที่ขาเลือดไหลมันก็จะเป็นอาการอย่างเงี้ย แต่ว่า ถ้าเรา ไม่ได้ส่งใจไปรับรู้เนี่ยนะคะ การส่งใจไปรับรู้เนี่ยมันเร็วมากค่ะเราก็เลยนึกว่าถ้ามีแผลอย่างนี้มันจะต้องเจ็บเสมอจริงๆแล้วไม่ใช่แผลอย่างนี้มันก็เป็นแผลอย่างนี้แหละมันเป็นแผลทางกายนะคะแต่เพราะว่าใจเราเนี่ยไปจับ ไปจับที่บาดแผลเราก็จะรู้สึกว่าเจ็บแผล เสร็จแล้วพอมีเรื่องอื่นมานะคะมีเรื่องอื่นมาบังบังเอิญถูกหวย โอ้ยดีใจมากเลย นะคะอุ้ยหัวเราะก้ากเลยดีใจถูกหวยตอนที่ดีใจถูกหวยน่ะ หายเจ็บมะ จิตมันไม่ได้อยู่ที่รอยมันไม่ได้อยู่ที่บาดแผลมันไม่ได้อยู่ที่จิต มันถึงได้หัวเราะออกไงเห็นไหมคะว่าการการเคลื่อนไหวของจิตเนี่ยมันไปไวมากเลยไปไวมากเพราะฉะนั้นพิจารณาเวทนานะให้เห็นธรรมชาติจริงๆของเวทนาที่ปวดโอยโอยโอยนะ มันอะไรปวดอะ อะไรปวดจิตไปจับนะพอจิตไปจับมันก็ปวดมันก็รู้สึกเจ็บนะคะ การการฝึกการฝึกตรงนี้ก็คือการย้ายจิตการรู้จักย้ายจิตไม่ให้จิตไปจมอยู่กับ เรื่องความเจ็บปวดความเจ็บปวดนั้นเป็นความเจ็บปวดของกายแต่คนที่โอดโอยมากนะคือเจ็บที่จิตด้วยก็เลยเป็นสองเด้งนะคะเจ็บที่กายแล้วก็เจ็บที่จิต โอยโอดโอยมากเลย จริงๆแล้วอาการอย่างเนี้ยคนเนี้ยเขาก็เจ็บเหมือนเราอะนะคะแต่เขาเขาก็รู้แหละว่าเออเนี่ยมันก็เป็นความเจ็บปวดอย่างเนี้ยที่มันเป็นธรรมดาที่มันต้องเจ็บอย่างนี้เขาก็นอนนอนอยู่กับความเจ็บปวดนะแต่เราเนี่ย เอาจิตไปรับมากเอาจิตไปรับมากโวยวายมากกว่าคนอื่นเลยนอนเนี่ย สี่ห้าเตียงเนี่ยนะคะเจ็บเหมือนกันอะเจ็บเหมือนกันอาการเท่ากันเลยแต่เตียงนี้เตียงเดียวค่ะที่โวยวายมากที่สุด ถึงได้บอกว่าต้องฝึกจิตให้รู้ว่านี้เป็นเพียง เวทนาทางกายถ้าเรารู้ว่ามันเป็นเวทนาทางกายสามารถที่จะสร้างความเข้าใจกับธรรมชาติของจิตได้เราก็จะรู้เวทนาในเวทนา วันนี้เราพูดถึงกายในกายนะคะและเวทนาในเวทนา ถ้าเรา ผ่านการภาวนาพิจารณา ไม่ได้พิจารณาอื่นนะไม่ได้ออกไปพิจารณาโลกข้างนอกนะพิจารณาที่ตัวเราเองนะคะพิจารณาที่ตัวเราเองเนี่ยนะคะขั้นตอนต่างๆไม่ว่าเราจะพูดถึงกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมันจะค่อยๆปรากฏกับเรา ค่อยๆปรากฏกับเราแต่เราไม่มีเวลาเราไปคิดข้างเรื่องอื่นไปคิดอื่นนอกตัวเราเราจึงไม่ค่อยได้ เห็นธรรมในธรรมไม่ค่อยได้เห็นกายในกายนะคะถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ฝึกการภาวนาอย่างนี้เราก็จะละคลายได้ง่ายขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะยืนยันว่าจะละคลายได้ง่ายขึ้นนะคะจวนจะปีใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยให้พรวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะคะวันนี้ยังวันที่ยี่สิบเก้าอยู่ยังมีเวลาอีกสองวัน อ้อสิ่งที่ต้องตั้งความปรารถนาก็คือตั้งความปรารถนาว่าให้เรา มีสติ มีสติอยู่กับสัมผัสของเรานะคะว่าเราทำอะไร ออกไปสัมผัสอะไรมากน้อยแค่ไหนปรากฏว่า ผู้ว่าสมุทรสาครที่ท่านรับรองรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะออกไปยืนยันกับกับสังคมว่ากินกุ้งปลอดภัย ท่านท่านนายกรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขท่านไปกินกุ้งปลอดภัยก็ปลัดไม่ใช่ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ไปด้วยกันนี่แหละท่านผู้ว่าก็เลยไปติดโควิดกลับมาเราต้องส่งความปรารถนาดีไปให้ท่านผู้ว่าสมุทรสาครนะคะท่านทำงานของท่านในฐานะที่เป็นพ่อเมืองเต็มที่นะคะขอให้ท่าน หายนะคะหายจากอาการของโควิดโดยเร็วค่ะโดยเร็วส่งความปรารถนาดีมาสู่พี่น้องคนไทย ตอนนี้ส่งความปรารถนาดีเฉพาะพี่น้องคนไทยไม่ได้ต้องส่งความปรารถนาดีมาทั่วโลกเพราะว่าถ้าพี่น้องคนไทยหายบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีโควิดไม่มีโควิดรังควานเลยก็ไม่ปลอดภัยเพราะว่าถ้าคนข้างนอกนอกประเทศเราเขายังไม่ปลอดภัยเราก็ไม่ปลอดภัยอย่างแท้จริงอันนี้เป็นครั้งแรกที่ที่เกิดความตระหนักรู้นะคะว่าการแผ่เมตตาจิตนั้นจะแผ่ให้เฉพาะคนที่เรารักไม่พอต้องแผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมโลกกับเราค่ะขอโมทนาค่ะ